สวัสดีครับ วันนี้พามาชมบอเลี้ยงกบครับ บอเลี้ยงกบแล้วก็จะมีบอเลี้ยงหนูครับ บอเลี้ยงหนู ท่านที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำเด้อครับ พาไปเบิ่งบอเลี้ยงหนูครับ ทางในนี่ก็จะเป็นบอเลี้ยงหนูครับ บอเลี้ยงหนูครับ หลายตัวครับ โอ้ หลายบอครับ นี่ครับ นี่จะเป็นหนูครับ หนูตัวใหญ่ๆ ครับ นี่หนูตัวบักใหญ่เลยครับ หนูตัวบักใหญ่เลยนะครับ ครับ เลี้ยงใว้ขายครับ สนใจก็ติดต่อได้ครับ อันนี้ก็สิมีหลายตัวครับ ตัวน้อยๆ ก็มีครับ นี่ครับ บอเลี้ยงหนู ตัวน้อยๆ ครับ ใครสนใจก็ติดต่อได้เด้อครับ พามาชมบอเลี้ยงหนูครับ หลายครับ หลายครับ แล้วก็สิใส่บ่อซีเมนต์ครับ ท่านที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำเด้อครับ บอเลี้ยงกบ ชมบอเลี้ยงกบครับ ชมบอเลี้ยงกบ โอ้ บอเลี้ยงหนูครับ บอเลี้ยงหนู อันนี้มีตัวเดียวครับ อันนี้มีตัวเดียว ตัวบักใหญ่ครับ ตัวบักใหญ่ อันนี้มีลูกน้อยเนาะครับ ลูกน้อย นี่ ตัวบักใหญ่เลยครับ ตัวใหญ่ๆ เลย ลูกน้อยก็มีครับ ลูกน้อย อันนี้ตัวผู้เพิ่นว่าครับ ตัวผู้ ตัวเมีย ตัวบักใหญ่เลยครับ ตัวบักใหญ่เลยครับ ตัวบักใหญ่ ตัวบักใหญ่ครับ นี่อยู่เป็นคู่ครับ อยู่เป็นคู่ผัวเมียครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้เด้อครับ เพิ่นให้คำแนะนำการเลี้ยงครับ ใครสนใจอยากเลี้ยงก็ติดต่อมาเลยครับ เลี้ยงไว้กินก็ได้ ขายก็ได้ครับ ทั้งกินทั้งขายครับ นอนบ่ได้ตื่นอยู่นี่ก็ได้ ตื่นใช่ไหม มันอยู่ผู้เดียวครับ นอนบ่ได้ตื่น ตัวใหญ่ๆ ครับ ตัวบักใหญ่เลยครับ มีหลายบ่อครับ มีหลายบ่อ เดี๋ยวพาไปชมกบต่อนะครับ นี่ก็จะเป็นบ่อเลี้ยงกบครับ กบนี่ก็ขายก็ได้ ทั้งขายทั้งไว้กินนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยครับ ตัวนี้น้อยครับ กบน้อยครับ กบน้อย เฮ็ดง่ายๆ ครับ เลี้ยงง่ายๆ ประหยัด ประหยัดค่าใช้จ่าย รายได้งามครับ เฮ็ดแบบนี้